ต้องบอกว่าคิดกันไปไกลมากแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสายจิ้นนะครับระหว่างแอฟทักษอรแล้วก็ว่าที่นายกอย่างคุณทิมพิธานี่ครับกองเชียร์แฮชแท็กทิมแอฟเนี่ยโอ้โหในโลกออนไลน์เนี่ยเต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะภาพการที่มีการไปโฟกัสแหวนนิ้วนางข้างขวานะครับของสาวแอฟแล้วก็ไปเทียบกับคุณทิมพิธาเนี่ยแหละเขาสวมเหมือนกันเลยในงานแถลงข่าว MOU 8 พรรควันนั้น ซึ่งแฟนเนี่ยจิ้นกันไปแล้วครับไปมองไปจับตาที่แหวนนิ้วนางข้างขวาของ คุณพิธาเช่นกันนะครับจนกรี๊ดกันไปเนี่ยหลายคนก็บอกโอ้ไม่เคยเห็นพ่อสวมแหวนเลยหรือจะเป็นแหวนคู่หรือเปล่า คิดไปโน่นนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนี้ สาวแอฟทักษอรครับออกมาเคลียร์ประเด็นนี้เรื่องนี้ชัดเจนในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ถามครับว่า แหวนคู่หรือเปล่าเนี่ย เห็นโซเชียลเขาจิ้นกันเขาบอกว่าคุณใส่แหวนคู่ด้วยกันเนี่ย พี่แอฟยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ครับเป็นแหวนของเจ้าตัวที่ใส่ปกติอยู่แล้วแล้วก็เป็นแหวนส่วนตัวด้วยไม่มีอะไรเลยพร้อมกับปิดท้ายบอกว่าแค่นี้เถอะเกรงใจทีมเขาเขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้วนี่ขณะที่คุณมดดำกชาภาครับนี่ครับผู้รู้ทุกเรื่องในวงการบันเทิงเนี่ยพูดในรายการข่าวใส่ไข่ถึงเรื่องแอฟกับทิมบอกว่า แอฟกับทิมเนี่ยเขารู้จักกันมานานมากเป็นเพื่อนสนิทกันตอนที่น้องปีใหม่กับน้องพี่พิมพ์เกิดเนี่ยเขาสนิทกับสงกรานต์ เมื่อก่อนตัวของทิมเนี่ยกับสงกรานต์ก็เป็นเพื่อนรักกันเลยแล้วบ้านของแอฟกับต่ายเนี่ยก็อยู่ติดกันมากเลยนะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกไปจิ้นไปอะไรเป็นอะไรคงไม่ใช่นะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนครับรวมทั้งอดีตสามีของเขาเนี่ยคุณสงกรานต์เนี่ยก็สนิทกับคุณทิมพิธาตอนที่คลอดลูกตอนนั้นเนี่ยก็ ไปมาหาสู่กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าจบนะครับก็จิ้นอาจจะเป็นความสุขของคนที่เขาชื่นชอบทั้งคู่ครับก็เอามาจิ้นกันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ